ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ หลังจากกลับมาจากโรงเรียนนะคะ พาแม่ไฝไปพบหมอนะคะ แม่ไฝไป ให้คุณหมอสเปรย์ปากให้ทำความสะอาดปากแล้วก็ป้อนอาหารให้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณในความเมตตานะคะ ท่านผู้มีเมตตาท่านบอกว่า ท่านให้ค่าใช้จ่ายมาบอกว่าส่วนนี้จะเอาไปใช้อะไรก็ได้นะคะ เพราะเป็นวันเกิดของท่านนะคะ ท่านอยากทำบุญกับเด็กๆ นุกก็เลยเก็บไว้ให้แม่ไฝมาหาหมอนะคะ มาหาทุกวันนะคะ หรือวันเว้นวันนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ กับวันเกิดนะคะ ที่เมตตาแม่ไฝนะคะ จะกลับบ้านค่ะ กลับบ้านมาแล้วก็เป็นประมาณนี้นะคะ ไฝก็ คุณหมอเช็ดทำความสะอาดปากให้แล้วนะคะ เวลานุกจะจับเขาเนี่ย เขาไม่ให้จับเลยนะคะ นุกก็พยายามที่จะทำเองหมดนั่นแหละค่ะ แต่ว่านุกอาจจะเป็นคนที่ไม่เก่งเหมือนคนอื่นนะคะ เป็นคนที่ไม่เก่งเหมือนคนอื่น อาจจะไม่ได้มีฝีมือมากมายเหมือนคนอื่น ดูแลแมวไม่เก่งนะคะ อาจจะเป็นแต่สอนหนังสือเด็กนะคะ ก็กลับมาถึงบ้านนะคะ มืดค่ะ จะมืดแล้วค่ะ ก็ได้ซื้อกระดาษทิชชู่มาด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กมีแมวป่วยนะคะ แมวปกติเวลาเขาสำรอกอะไรเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดเหมือนเดิมนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ได้ใช้จ่ายกับเด็กๆนะคะ เวลาเท่านี้เมื่อกี้นุกไปตักตักกระบะทรายเด็กๆนะคะ กว่านุกจะทำอะไรเสร็จอย่างว่านั่นแหละค่ะ เพราะว่าเวลามีน้อยนะคะ คนทำงานนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าก็ ออกมาให้อาหารเด็กๆตามปกตินะคะ เจ้าส้มเมื่อกี้นี่ก็มารอแม่นะคะ รอแม่ อันนี้กรงของ หน้าบ้านนะคะ อันนี้น้องเจ้านาง อันนี้ให้อาหารเด็กๆช่วงเช้า ตอนที่ให้อาหารอยู่เนี่ยฝนยังไม่ตกนะคะ โชคดีที่ให้อาหารเสร็จแล้วฝนก็ตกลงมา แต่โชคไม่ดีคือตอนไปทำงานนุกนุกต้องตากฝนไปนะคะ นุกต้องตากฝนไป ฝนตกนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะคะ เจ้าส้มดูนะ โอ้ยนี่คือความสุขของส้มนะคะ ที่ได้มา นอนแบบ นอนเอาขาพาดกำแพงแบบนี้นะคะ ฝั่งทางนี้เราจะไม่ทำขึ้นนะคะ เด็กจะข้ามไปข้ามมาระหว่างบ้านคุณตากับบ้านนุกนะคะ เราจะทำฝั่งนั้นนะคะ ซึ่งนุกกราบขอบพระคุณทุกความเมตตาด้วยนะคะ พ่อกำลังไปติดต่อช่างนะคะกำลังไปติดต่อช่าง ถ้าฝนตกฝนลงแบบนี้ ถ้ามันมีการต้องใช้ไฟใช้อะไรอ่ะ มันจะยังทำไม่ได้นะคะ ถ้าอากาศดีๆเนี่ยเยี่ยมเลยนะคะ ก็จะได้ทำนะคะ ขออนุโมทนาบุญในความเมตตาจากทุกทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ คิดหวังสิ่งใดให้สมหวังทุกอย่างเลยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆมานะคะ อันนี้แม่ดำนะคะ แม่ดำ แม่นุกกำลังรอ นี่มา มาสุดท้ายเพื่อนค่ะ มาสุดท้ายเพื่อน สีเทา สีเทามาทะเลาะกับลักกี้นะคะ แต่ลักกี้เขาอยู่ข้างในค่ะ เขาอยู่ในบ้าน เขาอยู่มองผ่านกระจกผ่านหน้าต่าง มาทะเลาะกันนะคะ มาทะเลาะกัน ยักเขี้ยวแยกเขี้ยวใส่กันนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรนะคะ แม่ก็เอาเขาออกไป แล้วก็เช่นเคยค่ะ เด็กๆข้างบ้าน อันนี้กรงของชบา ใครบ้างเนี่ย เจอรี่ ใครบ้างเนี่ย โซดา มาติน สีนิน สีทองนะคะ พากันกินอาหารอร่อยมากนะคะ อร่อยมาก ฟังเสียงเคี้ยว เคี้ยวอาหารนี่อร่อยจริงๆ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นาด้วยนะคะ แม่นาให้นุกไปซื้ออาหารนะคะ แต่ว่านุกหาวันหาเวลาอยู่นะคะ หาวันหาเวลาอยู่ ขอบพระคุณแม่เป็นอย่างสูงอีกครั้งนะคะ ที่แม่เมตตามานะคะ เดี๋ยวถ้าได้ไปซื้อมานุกก็จะทำคลิปให้ดู นุกไม่แน่ใจว่านุกจะ จะไปยังไงนะคะ ก็ยังคิดอยู่ว่า จะเอายังไงกับการซื้ออาหารนะคะ แต่ว่าอาจจะใส่ อาจจะซื้อมาให้เด็กๆได้กินก่อนผ่านรถสองแถวมาอย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ใครเอ่ย อันนี้ก็คือ โดนทำโทษนะคะ โดนทำโทษ เพราะว่ารังแกน้องนะคะ น้องออกมาเล่นก็ขู่น้อง ทำให้น้องกลัวอย่างเงี้ยนะคะ อิงฟ้ากับเหมียวเล็กนะคะ ก็ต้องให้อยู่ในกรงก่อนนะคะ พอน้องเล่นเสร็จผ่อนคลายออกจากกรงมาก็เอาได้ปล่อยออกจากกรงนะคะ ปล่อยออกจากกรง พี่ทองนะคะ ดูพี่ทอง สามขานะคะ เมื่อกี้ถุงเงินก็สามขาเหมือนกัน นี่เห็นไหมคะ ถ้าพี่อยู่ในกรงเขาก็จะกล้าเดินเล่นนะคะ พวก เอ่อ พาสุก พวกถุงเงินอย่างเงี้ยค่ะ ดู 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 ดูท่าของอิงฟ้านะคะ ดูท่าของอิงฟ้า ดูสายตานะคะ ดูสายตา โอ้ย สงสาร น้องอยู่ในกรงทั้งวันน้องยังอยู่ได้ ตัวเองอ่ะอยู่แป๊บเดียวเอง ให้น้องออกมาผ่อนคลายแป๊บเดียว อันนี้ อันนี้เข้ากรงแล้วค่ะ แม่เข้ากรงแล้ว ออกก็เล่นจนเบื่อแล้วค่ะ วีจิ แล้วก็ อ่า น้องเมตตานี่ เอาแผ่นซับเอาอะไรปูให้รื้อออก รื้อออกหมดนะคะ จนแม่ต้องเอาอันนี้มาปูให้ ฝนตกค่ะ ฝนตกจะไปทำงานแล้วค่ะ จะไปทำงาน แต่ว่าฝนก็ดันตกลงมานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ต้องไปเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าถ้าเราช้าเราก็จะ มันจะสายนะคะ มันจะสายไปหน้านะคะ เราก็ต้องไปทำงานเหมือนเดิม ไปทำงานแบบงงๆ ไปทำงานแบบ อืม ช่างหัวมันเถอะ คนอื่นไปได้เราก็ไปได้นะคะ ชีวิตก็ มันต้องดำเนินไปนะคะ มันต้องดำเนินไป ใครจะไม่ชอบเรา ใครจะว่าเรายังไงก็ ก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่ เพราะว่ามันมีสองด้านเสมอนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะคะ มาถึงโรงเรียนปลอดภัยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ